สวัสดีครับ ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่ในรายการ Idea Kids ครับ ไอเดียดีๆ เจ๋งๆ แบบนี้นะครับ ทุกเช้า 7:50 น.ทางช่อง KCTV 11 ครับ วันนี้นะครับพี่โอพาน้องๆมาอยู่กันที่โรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมาครับ วันนี้จะพาน้องๆมาหยุดภาวะโลกร้อนกันด้วยซอฟต์แวร์ครับที่เป็นสื่อการเรียนการสอนนั่นเอง เจ้าของผลงานเขารอกันอยู่แล้วนะครับสองคนนี้ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับกระผมชื่อนายแสงตะวันอ่อนน่วมครับ มาจากโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมาครับ ชั้นม.6/1
คติประจำใจของผมก็คือวิริยะอุตสาหะนำมาซึ่งความสำเร็จครับหรือ Labor Omnia Vincit ครับในอนาคตนะครับผมอยากจะช่วยเหลือน้องๆนะครับที่ด้อยทางการศึกษาครับผม สวัสดีครับ
ผมนายธนาวุฒินุ่มสารพัฒนึกครับ โรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4ครับ
คติของตัวเองก็คือว่าเหนื่อยก็ต้องทนครับ อนาคตอยากเป็นนักธุรกิจฮะแล้วก็จะไปช่วยเด็กที่ยากไร้ที่ไม่มีทุนที่จะเรียนครับผม
เอาละครับแล้วตอนนี้นะครับพี่โอมาอยู่กับเจ้าของผลงานนะครับกับโครงงานดีๆแบบนี้นะไอเดียเจ๋งมากเลยนะครับเกี่ยวกับ ซอฟต์แวร์หยุดภาวะโลกร้อนนั่นเองครับกับน้องเนมแล้วก็น้องบูมครับสวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้ back หลังของเราก็กำลังเรียนคอมพิวเตอร์เลยนะ
ใช่ครับ
โรงเรียนนี้สอนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เยอะมาก
ครับ
นะอ้าวพูดถึงโครงงานนี้ดีกว่าที่มีที่มาที่ไปยังไงบ้าง
อ๋อครับโครงงานนี้ก็เป็นสื่อการเรียนรู้นะครับ เรื่องหยุดภาวะโลกร้อนครับ ที่มาที่ไปก็มีผลมาจาก
อืม
โปรแกรมหยุดภาวะโลกร้อนเนี่ยคือในเด็กเยาวชนไทยในปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยรู้จักเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนคืออะไรนะครับลองไปถามน้องๆเยาวชนก็
ครับ อืม
มีบางคนอาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับก็ผมนะฮะแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อบูมนะฮะ
อ่า ครับ
ก็ได้มีแนวคิดว่าอยากจะทำซอฟต์แวร์ที่ทำให้น้องๆได้ตระหนักถึงเรื่องปัญหาภาวะโลกร้อนนี้ครับ
อืม อืมนะเป็นความคิดดีๆนะครับที่อยากจะหยุดภาวะโลกร้อนตรงนี้
ใช่ฮะ
แล้วแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยทำไมเราถึงมา เขียนโปรแกรมเป็นโปรแกรมเป็นสื่อการสอนแบบนี้
อ๋อ ก็ โครงการ NSC นะครับหรือว่า
ครับ
National Software Contest นะครับหรือ การแข่งขันพัฒนาโปรแกรมของประเทศไทยนะครับก็มีโครงการดีๆอย่างนี้นะฮะ
ครับ
พวกผมก็ได้ลงแข่งขัน
อืม
ในรายการนี้ครับแล้วก็ได้พัฒนาสื่อการเรียนรู้นะครับในเรื่องหยุดภาวะโลกร้อนเนี่ยครับ
อืมแล้วส่วนแนวความคิดของการทำโครงงานในครั้งนี้อะครับ
ก็ส่วนความคิดก็คือว่า ในโลกปัจจุบันนี้ก็คือว่า อากาศในโลกของปัจจุบันนี้คือมันร้อนฮะก็เลยเราก็เลยมีไอเดียว่าจะคิดโปรแกรมนี้ให้เด็กไทย
อืม
ได้รู้จักตระหนักจากการเล่นโปรแกรมนี้แล้วรู้จักการช่วยกันหยุดภาวะโลกร้อนฮะ
ครับแน่นอนนะครับว่าโครงงานนี้นะครับเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แน่นอนโปรแกรมที่ใช้มีอะไรบ้าง
ก็จะมีหลากหลายโปรแกรมนะครับอย่างเช่นโปรแกรม Audition นะครับในการตัดต่อเสียงนะครับแล้วก็มี
ครับ
3D Max Studio นะครับในการสร้างวัตถุแล้วก็โมเดลต่างๆนะครับแล้วก็ render มาเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับเป็นรูปแบบ3มิติแล้วก็จะมี Photoshop นะครับในการตกแต่งภาพ 2D นะครับแล้วก็จะมีหลักๆเลยก็คือ Flash นะครับ Macromedia Flash ในการจะใส่สคริปต์แล้วก็ทำแอนิเมชันต่างๆทั้งหมดนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีเมื่อเราทำโปรแกรมตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องบิวมันออกมาได้ใช้โปรแกรม Install Shield ครับในการรวมไฟล์เพื่อทำเป็นไฟล์ install เพื่อให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถเอาไปลงในเครื่องต่างๆได้เลยนะครับก็รันขึ้นมาเหมือนโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งครับ
ดูพูดแล้วอาจจะน้องๆทางบ้านอาจจะยังไม่เข้าใจ
ฮะ
นะแต่ว่าแน่นอนล่ะความยากง่ายของโปรแกรมในแต่ละโปรแกรมเป็นยังไงบ้าง
ครับ
แต่ละโปรแกรมก็ช่วย ไอ้ยังไงอะช่วยในการทำแบบมียังไง
งานง่ายอ่ะ
ใช้งานง่ายขึ้นเพราะว่าจะดูให้ เรียนหรือว่าให้ศึกษาเนี่ยไม่ยากเท่าไหร่ฮะ
แล้วศึกษาเองหรือเปล่าหรือว่ามีผู้สอนไหมเกี่ยวกับการใช้โปรแกรมต่าง
การใช้โปรแกรมนี่ก็จะเป็นว่าให้เราศึกษาเองฮะก็จะแบบว่าจะมีศูนย์กลางการวิจัยของ
ๆครับ
สภาวะโลกร้อนเนี่ยฮะอยู่ตรงนั้น แล้วก็จะมีพวกเกมอะไรต่างๆให้แนะนำให้ผู้ใช้ได้เล่นและให้เข้าใจมากขึ้นฮะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นของ การใช้โปรแกรมแต่ละโปรแกรมอะ
ครับ
มีปัญหาไหม
อ๋อในการใช้งานใช่ไหมครับ
ใช่ครับในการ
ในการใช้งานอย่างหลังจากที่ให้น้องๆในโรงเรียนนะครับได้ลองใช้โปรแกรมดูแล้วเนี่ยก็จะมีปัญหาอย่างเช่นเรื่องจะมีบั๊กนิดหน่อยนะฮะในการตรงเกมตรงอะไรพวกนี้ครับแต่ว่า
อ่า อืมครับ
มันก็เป็นเล็กๆน้อยๆครับเพราะว่าเขามีเวลาให้แค่3เดือนในการพัฒนาเท่านั้นนะฮะโปรแกรมแต่ละโปรแกรมอาจใช้เวลาหลายเดือนนะฮะแต่ว่าในโครงการแข่งเนี่ยเราใช้เวลาแค่3เดือนเท่านั้นครับแล้วก็
3 เดือน
อาจจะเก็บรายละเอียด ไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรนะครับ
อืมครับแล้วส่วนแนวทางในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนี้เป็นยังไง
อ๋อ ครับก็ในปีนี้นะครับเพราะว่าผมก็จะเอาโปรแกรมเนี่ยไปพัฒนาต่อแล้วก็ส่งแข่งอีกทีครับแล้วก็แก้จุดบกพร่องต่างๆแล้วก็อาจจะเปลี่ยนแนวคิดอีกทีหนึ่งครับเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนแนวโปรแกรมนะครับคือเปลี่ยนเขาเรียกเปลี่ยนเรื่องราวนะครับเพราะว่าตอนนี้แนวคิดของพวกผมที่ใส่ลงไปในนี้คือว่าเราจำลองพวกเรานะครับเป็นเข้าไปในศูนย์วิจัยแล้วก็ในโปรแกรมเนี่ยก็จะมีแบ่งเป็นศูนย์ต่างๆอย่างเช่นศูนย์วิเคราะห์ปัญหาศูนย์แนวทางการแก้ไข
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็ผลกระทบทางน้ำทางอากาศพวกนี้ครับแต่ว่าปีนี้อาจจะเปลี่ยนแนวคิดตรงนั้นว่าอาจจะไปเป็นหุ่นยนต์อะไรพวกนี้ก็ได้ครับ
อืม นี่ก็เป็นแนวความคิดดีๆของน้องๆทั้งสองคนเอาเป็นว่าอยากรู้แล้วล่ะ ว่าโปรแกรมนี้ใช้การยังไงบ้างเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่านะครับไปเลยครับ
ครับ ครับขณะนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปพบกับโปรแกรมหยุดภาวะโลกร้อนของพวกเรากันเลยครับ
ไปดูผลงานกันมาแล้วนะครับเจ๋งมากๆสุดยอดจริงๆเลยนะครับทราบมาว่านะครับไปประกวดในโครงการอะไรมาบ้างครับ
โปรแกรมนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โปรแกรมนี้ก็ได้เข้าร่วมประกวดนะครับในโครงการการแข่งขันพัฒนาซอฟต์แวร์แห่งประเทศไทยครั้งที่
อืม
10 ครับหรือว่า National Software Contest ครับหรือย่อๆฮะ NSC ครับ
อืมนะครับเราได้รางวัลอะไรมา
ได้รับรางวัลชมเชยอันดับ4ของประเทศครับผม
ครับของประเทศ
ฮะ ครับผมของประเทศฮะ
ประเทศเลย แล้วความภาคภูมิใจ กับเกี่ยวกับโครงงานเนี้ยเป็นไงบ้าง
ก็ จะถือว่าตัวเองก็ทำมาโอเคแล้วทำมาดีก็ถือว่าปีนี้ก็ถือว่าเข้าได้รับรางวัลนะฮะครับผมก็คงจะต้องพัฒนาให้ดีกว่านี้ต่อไปถึง
แน่นอนอันนี้แน่แนวทางในการพัฒนาในอนาคตเกี่ยวกับซอฟต์แวร์หยุดภาวะโลกร้อนตรงนี้เป็นยังไงในอนาคต
ครับผม
ครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าโปรแกรมนี้ในปีนี้พวกผมก็จะส่งแข่งอีกทีครับแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนแนวคิดนะครับแล้วก็พัฒนาในเรื่องของเกมนะครับหรือว่าระบบการส่งข้อสอบหรือว่าการระบบ
อืมครับ อืม
e-learning ขึ้นมาใหม่ครับ
อืม
ก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนมากขึ้นครับ
อันนี้ดีนะยิ่งพัฒนาดีมากเท่าไหร่
ครับ
เร็วมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งทำให้เพื่อนๆนี่เขาแบบว่านะมาช่วยกันหยุดภาวะโลกร้อนตรงนี้ได้ด้วยนะครับ
ใช่ฮะ ครับ ฮะ
เดี๋ยวสุดท้ายเลยนะครับถือว่าเป็นธรรมเนียมของรายการของเรานะให้น้องเนมแล้วก็น้องบูมนะครับได้ฝากอะไรไปถึงน้องๆเกี่ยวกับมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้มีโครงงานดีๆแบบนี้แต่ว่าไม่กล้าที่จะแสดงออก
ครับ
อ่า
บุกก่อนเลยดีกว่า
บูมครับ
ก็ จะฝากบอกน้องๆนะครับไม่ต้องอายนะครับมีโครงงานอะไรดีๆก็เอานำออกมาประกวดเอานำออกมาเสนอ ก็คือว่ายังไงอะไม่ต้องที่จะอายก็คือฝากให้กันช่วยกันหยุด ยับยั้งภาวะโลกร้อนและช่วยกันตระหนักถึงโลกของปัจจุบันนี้คือโลกของปัจจุบันของเรานี้คือว่าเราแย่ลงไปทุกทีแล้วฮะครับผม
ครับน้องเนม
ครับก็อยากจะฝากน้องๆนะครับที่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีความสามารถในตัวนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่กล้านะครับหรือว่าจะแสดงมันออกมาครับแสดงมันออกมาครับแสดงมาในทางที่ถูกต้องในการประกวดแข่งขันนะครับมีความสามารถก็โชว์ออกมาครับแต่ละคนจะมีความสามารถไม่เหมือนกันก็อยากจะให้น้องๆโชว์ความสามารถที่ตัวเองสนใจแล้วก็ความสามารถพิเศษของตัวเองครับ
อืม
เพื่อ ประเทศชาติ
ใช่ด้วยอันนี้นะอันนี้สำคัญนะครับก็ใครที่มีความคิดดีๆแบบนี้ก็หยิบออกมานะครับ
ครับ ฮะ
แต่ว่าสมัยนี้เยาวชนไทยของเราเนาะก็กล้าแสดงออกมากขึ้น
ครับ
ครับ
นะครับวันนี้นะครับเราได้รับความรู้ดีๆตรงนี้แล้วก็นั่งพูดคุยกับน้องทั้งสองคนด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องเนมแล้วก็น้องบูมรวมไปถึงโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมาด้วยนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวในช่วงหน้านะครับเรามีซอกแซกไอเดียแต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นไปติดตามกันครับ